จริงๆวันนี้ได้ลงไปเล่นค่อนข้างสนุกค่ะ เพราะว่า 9หลุมแรกค่อนข้างแบบเล่นกอล์ฟแบบว่าชิล <laughs> แบบว่าพยายามให้ตัวเอง มีความสุขในการเล่นทุกๆช็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 9หลุมแรกค่อนข้างดี แต่ว่า9หลุมหลังก็อาจจะมีเสียช็อตเสิร์ฟบ้างนิดหน่อยเลยทำให้เกมสะดุดนิดนึงค่ะ ข้อผิดพลาดวันนี้เกิดจากหลุม 11 ค่ะ ที่เสิร์ฟไปจริงๆเสิร์ฟไปดี แต่ว่าน่าจะเข้าซ้ายนิดนึงเลยแบบทำให้ลงไปอยู่ในร่องอะไรเงี้ยค่ะ ก็ออกหลุมนั้นออก7ไปค่ะ แต่ว่าก็ หลังจากหลุมนั้นก็พยายามดึงตัวเองกลับมา แล้วก็ได้เบอร์ดี้ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ ภูมิใจนะคะที่ชิปลงแต่จริงๆแล้วเป็นชิปที่แรงนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ดีใจที่มัน <laughs> ลงไป หลุมสุดท้ายช็อต2ขึ้น100น่าจะ107หลามั้งคะ แต่ว่าขอบตรงนั้นมัน101ลมขวาซ้ายก็เลยตี101ค่ะ เพราะว่ากรีนค่อนข้างแข็ง แต่ว่าลูกมันฟูแล้วลอดนิดนึงก็เลยสั้น แต่ว่าลูกชิปก็ ตั้งใจตกให้ต่ำกว่านี้นิดนึง แล้วก็แต่ว่ามันออกกระแทกไป แต่ว่า ไปได้ตรงธงก็เลยลง <laughs> เกมวันพรุ่งนี้ก็อาจจะก็เหมือนเดิมค่ะ แค่เสิร์ฟให้อยู่ก็พอ แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแผนหลุม 11 อาจจะเป็นตี U4 เอาแทนไม้5อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นกับโปรเกาหลีนะคะ แต่ว่า คือได้เห็นช็อตเขาคือช็อตเขาจริงๆค่อนข้างนิ่ง เขาเป็นคนผิดไม่หวือหวาไม่เยอะอะไรเงี้ยค่ะ คือผิดนิดๆหน่อยๆ แต่คือในการผิดของเขามันทำให้เล่นกลับมาได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้เห็นช็อตที่มันนิ่งมากๆจากนักกอล์ฟเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ ดีใจที่ได้ลงเล่นด้วย